คนที่เลี้ยงหมามักจะเจอคำถามนี้บ่อยๆ
โอ้โห อ่ะความอีกแล้ว
เคยได้ยินกันไหมคะ คนที่เห็นว่าเราเลี้ยงหมาก็จะชอบถามเราว่าเลี้ยงหมาแล้วได้อะไร เพราะนอกจากน้องหมาจะไม่สามารถดูแลตัวเองได้
ไปแล้วไปหากินต่อ
เขายังไม่สามารถโตมาแล้วตอบแทนอะไรเราได้เลย แต่แปลกนะคะ เรากลับมีความสุขทุกครั้ง ที่ได้เป็นฝ่ายดูแลเขา ในทุกๆวันเนี่ยได้ตื่นเช้ามาเจอหน้าเขา ได้เช็ดหน้าเช็ดตาทำความสะอาด หาอาหารอร่อยๆที่มีประโยชน์แล้วดีต่อสุขภาพให้เขา ได้เห็นเขานอนหลับสบาย ได้เห็นเขาวิ่งเล่นอย่างมีความสุข มีสุขภาพดีแล้วก็แข็งแรงในทุกๆวันเท่านี้ก็ถือว่าเป็นการตอบแทนความสุขให้กับเราแล้ว
ไปอย่าง ไป
แล้วที่เราเลี้ยงหมาเนี่ยเราก็ไม่ได้อยากให้หมามาตอบแทนอะไรเราเลยนะคะ เพราะสิ่งที่เขาให้กับเราในทุกๆวัน ก็คือความสุขทางใจ ที่เราไม่สามารถหาจากใครที่ไหนได้ ต่อให้แต่ละวันเราจะมีภารกิจมากมายแค่ไหน หรือจะเจอเรื่องราวหนักหนาสาหัสจากไหนมา พอกลับบ้านแค่เขาวิ่งคาบรองเท้ามา
นมให้ลูกก่อนค่อยหากินแมงต่อ ฮะ สนใจอะไรเขาล่ะ ไม่เสือ เนี่ยพ่อมันไอเสือ ตัวนี้ติดพ่อมันเนี่ย อีมาลีเนี่ยอีปากดีเนี่ยออกลายอ่ะ จะมีลายเหมือนพ่อมันตัวเดียวเนี่ยนะ ลายเสือนะ ไหนสิ มา โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ อ่ะงี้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 โอ้ เด้อ ใหญ่เลยเอ้า ใหญ่เลยเช็ดตัวเช็ดก้นให้ลูกใหญ่เลย อือ อือลูกมันให้กินก่อน ให้ลูกกินนมก่อนก็ไปเที่ยว หน้าตาป้องแป๊วเนี่ยอะ หน้าตาป้องแป๊วเนี่ย ขนมาหมดเลยวันนี้อ่ะ โอ้ใหญ่เลยโอ้โห โอ้ โอ้ใหญ่เลย ใหญ่เลย พอแล้วแม่จะไปแล้วพอแล้วแม่จะไปเที่ยวแล้ว อ่ะนอนนี่นะอ่ะนอนลงตะกร้ากัน อ่ะ ลงตะกร้ากัน อ่ะ อ่ะพอแล้วอ่ะ แม่จะไปหาจิ้งหรีดกินแล้วอ่ะ พอแล้วไม่ต้องพัก